ก็คือตอนเด็กๆอะค่ะจริงๆเราเป็นคนรู้สึกว่าเราชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเรียนอะไรดีที่บ้านเนี่ยอยากให้เรียนหมอก็เลยเลือกเรียนหมอแต่ว่าตอนนั้นก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนหมอประเภทไหนดีพอดีไปเจอหมอท่านหนึ่งอะค่ะเขาทักมาว่าเออก็ลองเรียนหมอฟันดูสิเราก็เลยเออก็ดีนะเรียนหมอฟันเราก็เลยเลือกมาทางนี้ค่ะ ขูดหินปูนไหม
ไม่ค่ะ เดี๋ยวฟันบาง
แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาต้องขูดกันทุก6 เดือนนะขูดแล้วเนี่ยฟันจะสะอาดด้วย
หนูไม่โง่นะคะหมอ หนูอะเคยอ่านในเน็ตมา เขาบอกว่าถ้าขูดหินปูนเนี่ยนะคะ ฟันมันก็จะบางแล้วก็ห่างด้วยค่ะอ่ะหมอคะ เดี๋ยวคราวหน้าค่ะ หมอช่วยแบบว่าถอนฟันกรามให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เคยอ่านมาใน Facebook เขารีวิวว่าเนี่ยถ้าถอนฟันกรามออกนะคะ หน้าก็จะเรียวขึ้นสวยขึ้นนะคะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยเนาะ
อะไรนะ พี่รอมาตั้งนานเนี่ย เสร็จแล้ว เพิ่งจบป่ะเนี่ย ดูไม่ค่อยชำนาญเลย
เอียงขวานิดนึง ซ้ายค่ะซ้ายซ้าย ซ้ายนิดนึงโอเค
โอ้ย เมื่อยแล้วเนี่ย นานจังเลย ตรวจเป็นไหมเนี่ย เพิ่งจบป่ะ โอ้โหย
โอ้
หมอเป็นไรคะ
ตอนนี้หมอปวดฟันนิดหน่อยอะค่ะ
ปวดฟันเหรอคะ
ปวดฟันก็ไม่ได้ หมอเป็นฟันคุดนะหมอผ่าเองไม่ได้อะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงหมอนัดอีกทีนึงเนาะ อ้าวยังไม่กลับเหรอคะ
พอดีผมมารอคุณหมออะครับ ไปทานข้าวเย็นด้วยกันไหมครับ
อืม เอ๊ะ นี่เหงือกอักเสบแน่เลยมีกลิ่นปากด้วยใช่ไหมคะ
เคยกันอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับ
อ้าวเดี๋ยว และ ปวดมากเลยเหรอคะพูดได้ไหมไม่ได้เลยเนาะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอทำเบาๆนะเดี๋ยวแป๊บเดียวหายเจ็บเลยถ้าสมมติว่าเจ็บมากหรือว่าเสียวฟันเนี่ยให้ยกมือบอกยังค่ะ <laughs> ให้ยกมือบอกถ้าทนไม่ไหวนะโอเคค่ะอ้าปากเนาะ มันจะเสียงดังเฉยๆนะไม่ต้องตกใจนะ เนี่ย โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคพอเลย อ๋อ